สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพบกับน้องอันนาและพ่อโจ๊กอีกแล้วกับช่อง
อันนาหลอกครับ
ใช่อันนาหลอกหลอกหลอกวันนี้ จะมาพาทุกคนนะครับ ไปเล่นเกมที่มีประโยชน์
ใช
แต่ว่ามันจะเป็นแบบเกมที่
่
specific นิดนึงก็คือต้องเป็น iOS
ใช
อย่างเช่นสำหรับคนที่มี
่
iPad
iPad
หรือเครื่องแบบApple ที่เป็นพวก MacBook อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไปดาวน์โหลดแอปนี้ได้เลยนะเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีพวก iPad นะเชื่อว่าหลายคนน่าจะมีเนอะนะครับ
น่าจะมี
แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยวมันมีเกมเยอะแยะเลย เข้าไปใน Play Store ไปค้นหาว่า Coding ก็ได้ เพราะวันนี้จะพาทุกคนไปเล่นเกมแนว Coding นะแล้วก็เดี๋ยวจะพาอันนาเล่นด้วยนะครับ เกมนั้นนะสำหรับแอปนะ iPad หรือว่า ตัว Mac OS นะครับ เกมนั้นเครื่องมือตัวนั้นชื่อว่าอันนี้เลยนะ ชื่อว่า Playground
Playground
Playground แปลว่าอะไรลูกรู้ปะ
แปลว่าสนามเด็กเล่น
เออใช่สนามเด็กเล่นนะ อันนี้ชื่อว่า Swift Playground ก็เป็นเครื่องมือสำหรับฝึกเขียนโค้ดนะครับทำแบบโปรเจกต์เล็กๆสำหรับเด็กๆก็ได้ และตอนนี้เรามาอยู่ที่แบบเกมเริ่มต้นพอเข้ามาเนี่ยมันจะโล่งๆแบบนี้เลยนะ โล่งๆแบบนี้เลย ให้ทุกคนสังเกตแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราสามารถเพิ่มแอปเข้าไปได้เห็นปะและในที่นี้พ่อมีแอปอยู่อันหนึ่งที่เพิ่มไปให้อันนาแล้วชื่อว่าอะไรอ่านที่
Get
Start
Start with
with นะ
Code
code โอเค get start with code ก็คือเป็นเหมือนแอปแรกอะนะครับ ลอง add เข้าไปเพิ่มเข้าไป คราวนี้ลอง กดแบบ code machine ดู กดเลยปุ๊บ มันก็จะเพิ่มเข้าไปเห็นไหมฮะ แบบนี้ได้เลยแล้วก็มันก็จะดาวน์โหลด
แล้วก็โหลด
นะครับ ดาวน์โหลดตัวเกม คราวนี้เราไปอันแรกก่อนเพื่อให้เราเข้าใจว่าเกมมันเล่นยังไง
อัน
อ่ะ get start with code ไปเลย กดเลย กดได้ไหม
ไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บสองที่ โอเค คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันนะ เขาบอกว่า
มี
get start with code ใช่ไหมนี่คือ command แปลว่าคำสั่ง คำสั่งก็จะมีแบบให้เราอ่าน 8 หน้า คลิกสไลด์ไป คลิกสไลด์นี่คือหน้าหนึ่งนี่คือ Have you ever follow a recipe to bake something delicious? โอเค อ่ะ นี่คือพวกอะไรล่ะ Follow instruction to assemble something cool อ่ะ ก็ทำตามขั้นตอนนะnext ต่อไป ก็อ่านคำสั่ง ถ้าเราอ่านแบบเร็วๆ นี่ อุ้ย ใบพัดหลุดใช่ปะ โอเค อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำสั่งนะ ก็เขียนคำสั่งเขียนโค้ด นะครับ อ่ะห้าหกเจ็ดโค้ดเป็นลักษณะของลักษณะนี้เลย collect gem collect แปลว่าสะสม gem แบบ gem ก็คือพวกเพชรอะไรเงี้ย collect gem อ่ะไป เราพร้อมแล้ว เราไป start เลยนะ
โอเค
โอ้ยอันนาเจอไหวไหมนอเดี๋ยวเรามาช่วยกันนะ
แต่พ่อต้องช่วยนะด้วย
โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะ ง่ายๆแบบนี้นะครับ เข้ามาแล้วเนี่ย เขาบอกว่า go use Swift command tail byte to move and collect a gem อ่ะ เจอภาษาอังกฤษกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวอย่าไปกลัวนะ ภาษาอังกฤษยิ่งเจอบ่อยๆ จะทำให้เรายิ่ง
สนุก
สนุกและก็เก่งเก่งภาษาอังกฤษนะเขาบอกว่านี่เห็นเจ้าตัวนี้ไหม
หิน
เจ้าตัวนี้เราต้องเขียนคำสั่งให้มันเดินไปเก็บ gem เดินหน้าไปอันนาคิดว่ามันต้องเดินหน้ากี่ครั้ง ดูสิ เดินหน้ากี่ครั้ง
สาม
หนึ่งสองสามใช่ไหมเราไปดูนะ คลิก enter code โอเค
และต้องเขียน
ใช้คำสั่งอะไร move มีคำสั่งให้เลือก 2 อัน เขาบอกว่าค่อยๆอ่านนะครับ เขาบอกว่า look for the gem in the puzzle world ก็คือดูตรงนี้ ดูแล้วเมื่อกี้เราดูแล้วนะ ว่าต้องเดินหน้ากี่ครั้งนะ
สาม
3 ครั้ง แล้วก็ enter the correct combination of the move forward and collect gem command ก็คือนี่คือคำสั่ง 2 อัน แล้วก็ press run my code ก็คือกด run my code ได้เลยถ้าเขียนโปรแกรมเสร็จ เดินหน้าอันนาคิดว่าเป็นไหน move forward กับ collect gem อันไหนดี อันไหนดี อันไหนแปลว่าน่าจะแปลว่าเดินหน้า
น่าจะมุก
move ถูกปะ move นาพิมพ์เลย M O
M O
โอ้ยเอยเปลี่ยนภาษาก่อนอ่ะ
เรียนภาษาก่อน
โอเคอ่ะ
M O
นี่มาด้านล่างแล้ว เราสังเกตนะ ไม่ต้องพิมพ์ทั้งหมดนะ นี่เห็นปะพิมพ์ขึ้นตรงนี้กดเลย โอเค อ่ะ เราก็กดอีก อันไหน เดินกี่ครั้งนะ
เดิน
ให้นะกดเอง
สามขั้น
สามครั้ง อ่ะ ก็สามทีใช่ไหมอ่ะนะกดเลย
ได้สาม
นี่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 กดคลิกคลิกคลิกคำสั่ง move forward
move forward
ปึ๊บสองแล้ว อ่ะทีปึ๊บ พอถึงแล้วต้องไง ต้อง collect gem ก็คือเก็บ gem กดปึ๊บ
ขอเจ็บ
คิดว่าถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ run my code อย่าไปกลัวนะ
เฮ้ยถูกด้วย
เออสำหรับใครที่แบบ นี่ collect gem แล้ว เย่อย่าไปกลัวภาษาอังกฤษนะ เราจะได้เก่งๆ โอเคไหมโอ้ แจ๋ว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 
ดีใจใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะโอเคเขาบอกว่า next page ก็ไปต่อด่านต่อไป
นอนต่อ
เดี๋ยวสาธิตให้ดูสักนิดหนึ่ง คราวนี้อ่านไม่ออกไม่เป็นไรก็ ลองค่อยๆอ่านแล้วกันคิดว่าไม่ยากหรือดูภาพก็ได้ ดูภาพ เขาบอกว่า ต้องอะไร ต้อง close switch เป็น off ก็คือเดี๋ยวต้องเดินไปปิดสวิตช์ตรงนี้ให้เป็น off เดินถึงนี่เลยใช่ปะแต่ต้องผ่าน gem ไหม
ต้องผ่าน
ผ่านปุ๊บก็ต้องเก็บด้วยใช่ปะ
ค่ะ
แล้วก็ open switch on นะ เขาบอก close switch off เนี่ยคอย activate อยู่ เราต้องไปเปลี่ยนให้เป็น on โอเคป่ะ
โอเค
แล้วก็กดเลย enter เลย
Enter
กดคลิกเลย มีคำสั่งให้เลือกด้านล่างเห็นไหมครับ อันแรกเจ้าตัวนี้ต้องเดินหน้ากี่ครั้ง สังเกตก่อน
สอง
สองครั้งอ่ะก็ move forward สองครั้ง
Move forward. Move forward.
ต่อไปเจ้าตัวนี้ต้องทำอะไร เลี้ยวอะไร
ต้องเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาหรือซ้าย
ไอ้ซ้าย
ซ้ายใช่ไหมเราต้องนึกว่าหันหน้าไปทางไหนใช่ไหมอ่ะโอเค เลี้ยวซ้ายคำสั่งไหนดี อ่านนะว่าคำสั่งไหน
รู้แล้วอันนี้
คลิกเลยอ่านว่าอะไร
เลี้ย
turn
turn
turn left โอเค
left.
turn left แล้วยังไงต่อ
Turn left.
ดูภาพ turn left แล้วไงต่อ
ไปด้านหน้า
ไปด้านหน้ากี่ครั้ง
หนึ่งสอง
เอ้ย เราต้องเดินหนึ่งครั้งก่อนเพื่อเก็บ gem ถูกปะ
ห้า
ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเลยเดินแบบเดินเลย gem ไป แล้วก็ move forward ครั้งหนึ่งแล้วเราก็เก็บ
หนึ่ง
gem แล้วก็ move forward อีกครั้งหนึ่งโอเค แล้วเลี้ยวอะไร
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย โอเค เลี้ยวซ้ายแล้วเดินหน้ากี่ครั้งถึงไปถึงสวิตช์
หนึ่งสอง
สองก็คือเดินหน้า
สอง
สองครั้ง โอเค แล้วก็เปิดสวิตช์ใช่ไหม เปิดสวิตช์ก็คือเนี่ยครับ สังเกตคำสั่งมีคำว่าสวิตช์อยู่ toggle switch โอ้ คิดว่านาถูกไหมครับ เรามาลุ้นกัน อ่ะ run my code
ห้าปุ่ม
มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน
เอา
นี่มันก็จะแบบมีแอนิเมชันค่อยๆเดิน
ไปนะ
ดูสิ
เก่งมาก
โอ้ เก็บ gem ได้แล้ว แล้วก็ต่อไป
อาจจะตั้งชื่อว่าน้อง
น้องอะไร โอ
น้อง้
เป็นสวิตช์เป็น on แล้วครับ เรียบร้อย เขาบอกว่า fantastic เยี่ยมมากแบบโอ้ สุดยอดมหัศจรรย์ อันนี้เขาบอกว่าสังเกตครับว่า find the bugs bugs ที่แปลว่าแมลงเนี่ย ในที่นี้มันก็จะหมายถึง error ของโปรแกรมว่ามันยังไม่ถูกต้อง เขาบอกให้นาลองดูซิว่าอันไหนมันไม่ถูกต้องให้แก้ให้ถูกต้อง move forward ถูกยัง move forward กี่ครั้ง ต้อง move forward กี่ครั้ง เดินไปที่สวิตช์ผ่าน gem
หนึ่ง
กี่ครั้งเนาะ
สอง
สองครั้ง แต่เขามี move forward กี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้งเพิ่มเข้าไป นี่เลยไปคลิกด้านหลัง วิธีการนะ คลิกด้านหลังปุ๊บ แล้วก็ enter ลงไป
Enter
โอเค อ่ะ แทรกคำสั่งไปเลยครับ ต้อง move อีกครั้งหนึ่งถูกปะโอเค แล้วก็ turn left ถูกไหม
Turn left
turn left turn left แล้วทำไงต่อ
ไปด้านหน้า
ไปด้านหน้า ไปด้านหน้าแล้วทำไงต่อ
ไปด้านหน้า
ไปด้าน เอ้ย อย่าลืมเก็บ gem ใช่ไหม
ไปเก็บเก็บ
เดินหน้าหนึ่งครั้งแล้วเก็บ gem ใช่ไหมแสดงว่าอันนี้เกินมาถูกไหม เกินมาต้องทำไง ลบทิ้ง นี่
ลบ
delete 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 ปึ๊บปึ๊บ delete อีกที
Delete
อีกทีปุ๊บให้มันสวยๆแบบนี้ แล้วพอเดินหน้าปุ๊บ collect gem collect gem เสร็จเดินหน้าแล้วก็เปิดสวิตช์ถูกไหมครับ
ใช่
ถูกไหม
เรา
ถูกยัง
ถูกแล้ว
ถูกแล้วอ่ะ run my code ครับ
รันมาคอ
โอ้
น้องภูมิใจมาก
เย่เป็นไง โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่นกันต่อ แต่วันนี้เราจะทำคลิปแนะนำเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับคนที่มี iPad นะ iPhone มีแอปนี้หรือเปล่า ลองไปโหลดดูนะ ชื่อว่า Swift Playground
MacBook
หรือว่าพวกคอมพิวเตอร์ที่เป็นพวก Mac OS นะครับ แต่ถ้าน้องๆคนไหนไม่มีก็ไม่ต้องไปหานะ ก็คือไปดาวน์โหลดแอปที่เขียนว่าพวก Coding
Coding
Coding block Coding อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย แนวนี้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อย่างน้อยเล่นวันละครั้ง 2 วันครั้งนะครับ เพื่อฝึกอะไร
สมอ
ฝึกสมองของเราให้คิดอย่างเป็นระบบนะครับ
ง
เพราะว่าในโรงเรียนจะมีวิชานี้ด้วยนะ ใช่ป่ะอันนาเคยเรียนป่ะ
ใช่
วิชา coding หรือที่เรียกว่าวิทยาการคำนวณนะครับสำหรับคลิปนี้พ่อโจ๊กอานาขอลาไปก่อนอย่าลืมไปเรียนรู้ลองเขียนโปรแกรมกันนะอ่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย